สวัสดีค่ะ วันนี้เรา จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับตอนไปทำพาสปอร์ต ตอนไปต่อพาสปอร์ตที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้เนาะ พอดีว่าพาสหมด ก็เลยต้องไปทำไปต่อที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ แล้วตัวเราเองเราอยู่ที่ซออุนเมียน จังหวัดคยองกิโด ซึ่งก็ต้องขึ้นรถต่อออกจากซออุนเมียนไปต่อรถที่อันซองชีจัง แล้วก็ต่อไปที่พยองเทค แล้วก็ต่อจากพยองเทคไปที่ ทงซออุน หรือที่เขาเรียกกันว่าโซน พอไปถึง ทงซออุนเราก็ต้องไปต่อแท็กซี่อีก อีตรงท่อนต่อแท็กซี่ตรงนี้อยากจะ แชร์ประสบการณ์ให้กับ พี่น้องคนไทยหลายๆคน ได้รับรู้เนาะว่า ตรงแท็กซี่ของเกาหลีเขามีแท็กซี่หลาย มีอยู่ประมาณ 3 ระดับ มีแท็กซี่ธรรมดา แท็กซี่พิเศษ แล้วก็แท็กซี่ที่แบบเป็นพิเศษแบบครอบครัวที่ว่าเป็นแท็กซี่แบบว่า เหมือนกับแท็กซี่ ที่นั่ง กว้างๆ บางทีก็จะเป็นรถตู้อะไรเงี้ย เป็นรถตู้ มี Wi-Fi มีอะไรให้ อย่างนั้น แต่ว่าค่าบริการจะแพงมาก แท็กซี่ตรงนี้มันถ้าเป็นแท็กซี่พิเศษ ส่วนมากถ้าพวกที่สอบ มาในระบบ EPS ก็จะทราบกันว่า แท็กซี่พิเศษหรือแท็กซี่สีดำโมบอบแท็กซี่เนี่ย จะ มีราคาแพงกว่าแท็กซี่ธรรมดา แล้ว วันที่เราไปมันก็จะมีแท็กซี่โมบอบแท็กซี่จอดอยู่ข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแท็กซี่ธรรมดา ก็คือ ต่อคิวกันมาเพื่อที่จะมารับผู้โดยสาร แล้วแท็กซี่มีแท็กซี่โมบอบแท็กซี่จอดอยู่ข้างหน้าคันหนึ่ง คือตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยได้ชินกับตรงจุดนี้ ไม่ค่อยได้ เข้าไปในกรุงโซล แล้วก็ไม่ มั่นใจว่าเห็นอยู่แต่ว่าเป็นแท็กซี่สีดำ แต่ว่าเขาจอดอยู่ก็คิดว่าแท็กซี่เขารอคิวกันหรือเปล่า รอคิวออกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เขาจอดอยู่เนาะ แต่ว่าก็จริงๆก็เห็นแท็กซี่ปกติเขาวิ่งมาแล้วเขาก็มีคนเปิดขึ้นไป ก็เลยไปเปิดขึ้นแท็กซี่ปกติ แต่พอดีพี่ไปด้วย พี่คนที่ไปด้วยกันเขา ก็เข้าใจผิด คิดว่าแท็กซี่คันสีดำนั่นเป็นแท็กซี่จอดรอคิวนำหน้าก่อน ก็เลยจะไปขึ้น เขาบอกว่ามาขึ้นนี่ แท็กซี่เขาตามคิวอยู่ เขามีคิวอยู่ แล้วแท็กซี่คนนั้นเขาก็เรียกใหญ่เลย อีรัว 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 ก็คือ มานี่ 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 แล้วก็พี่คนนั้นเขาขึ้น <laughs> เขาก็จะเข้าไปข้างหน้าแล้ว แล้ว <laughs> แท็กซี่คนนั้นเขาก็เรียกเนาะ ก็เลยก็ไป พอขึ้นไป เห็น เราเตอร์ Wi-Fi ก็พอจะเข้าใจแล้วว่าอันนี้โมบอบแท็กซี่แน่เลย <laughs> ก็เลย บอกพี่นี่มันไม่ใช่แท็กซี่ธรรมดาแล้วนะนี่มันโมบอบแท็กซี่นะ ก็เลยก็คิดอยู่พอมันชัดเจนก็ตรงที่ว่าเขากดมิเตอร์พอเขากดมิเตอร์ปุ๊บถ้าแท็กซี่ธรรมดาเขากดที่ 4,000 วอน แต่แท็กซี่โมบอบแท็กซี่กด 6,000 วอนก็เลย ลองดูว่า แท็กซี่โมบอบแท็กซี่กับแท็กซี่ธรรมดา ราคาจะแตกต่างกันยังไง ตอนที่เรา ขึ้นไปเราขึ้นจากทงซออุน เทอร์มินอล ไปที่สถานทูต แทกุกเทซากวาน ก็ ทั้งหมดราคาอยู่ที่ 17,000 วอนสำหรับโมบอบแท็กซี่หรือแท็กซี่พิเศษ แล้วขากลับเราก็ขึ้นแท็กซี่ธรรมดาจาก แทกุกเทซากวาน มาที่ ทง ซออุนเทอร์มินอล ก็ มีราคา 12,000 วอน ก็คือข้อแตกต่างระหว่างโมบอบแท็กซี่กับ แท็กซี่ธรรมดาอยู่ที่ตรงนี้สำหรับคนที่ไป อยากจะให้ดูก่อนเนาะว่าถ้าเป็นแท็กซี่สีดำจอดอยู่ข้างหน้าแท็กซี่ปกติไหลตามมาเงี้ย ให้เราขึ้นแท็กซี่สีที่ไม่ใช่สีดำ เราจะได้ค่าโดยสารถูกกว่า ก็ถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ 5,000 วอน 5,000 วอนของเรา แล้วก็ถ้าคนที่อยู่ในเกาหลีก็จะรู้กันอยู่เนาะว่า 5,000 วอน ก็ประมาณ 20 กว่าบาท 25 บาทประมาณนี้มั้ง ต่อ 1,000 วอน 5,000 วอนก็100 กว่าบาทอยู่นะ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสตรงนี้ก็ขึ้นแท็กซี่ อะไรก็ได้โมบอบแท็กซี่ก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่ต่างกันมากหรอกแต่ว่ามันก็ แตกต่างกันอยู่แหละ ก็ได้ ซื้ออย่างอื่นได้อีกเป็นชิ้น ซื้อน้ำกินได้อีกหลายขวด แต่ ก็คือเป็นประสบการณ์ของเรา ที่เราได้ลองขึ้น แล้วสำหรับ คนที่ จะไปทำพาสปอร์ตหรือไปทำธุรกรรม ที่ประเทศเกาหลี ที่ อะไร สถานทูต ใน กรุงโซลตอนนี้ก็ให้ศึกษาข้อมูลดีๆเนาะเพราะว่าตอนนี้ เขามีนโยบาย กันว่า สำหรับคนที่มาทำธุรกรรม ทุกชนิด ให้มาในวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ 3 วันนี้เท่านั้น ยกเว้น คนที่จะมาทำพาสขาวเพื่อกลับบ้าน สามารถมาทำได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นให้ศึกษาข้อมูลมาดีๆ เราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะปิดเปลี่ยนแปลงยังไง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเขามีนโยบายอันนี้ออกมา ให้ทางสถานทูตทำแบบนี้ แล้ววันศุกร์ที่เราไปคนเยอะมาก น่าจะประมาณ เข้าแถวรอกันน่าจะประมาณ 100 เมตร น่าจะได้ ถ้าคนที่ไปสถานทูตแล้วเคยไปสถานทูตแล้วจะรู้ว่าห้องน้ำหลังสถานทูต ด้านหลังของสถานทูตที่เป็นลานจอดรถอยู่ตรงไหน นั่นแหละ นั่นคือจุดที่เรายืนตอนเข้าแถวตอนเพื่อที่จะรอเข้าไป ก็คือหางแถวไปอยู่ตรงนั้น สำหรับเราไปถึง 3:30 หางแถวเราไปอยู่ที่นั่นแล้ว แต่พอเที่ยงวันเราก็เป็นกลุ่มสุดท้าย เป็นชุดสุดท้ายที่ได้ทำพาสปอร์ต เพราะว่าหลังจากเที่ยงวันไปแล้ว เขาก็เบรกพักเที่ยงกันอยู่ เขาจะเบรกพักเที่ยง หลังจากนั้นเขาถึงจะให้กลับมาทำอีตอนบ่าย ตอนอีกทีตอนบ่ายโมง เพราะฉะนั้นคนที่จะไปทำพาสปอร์ต หรือไปทำธุรกรรมที่สถานทูตให้เตรียมตัวไปดีๆ เตรียมอาหารการกินติดไปด้วย เพราะว่าถ้าอย่างวันที่เราไป คือคนที่ยังไม่ได้ทำก็คงจะไม่มีใครกล้าแตกแถวออกไปเพื่อไปหาอะไรกินก่อน เพราะว่าถ้าออกไปแล้วจะกลับเข้ามาเข้าแถวก็ต้องมาต่อแถวใหม่อีก เขาก็คงจะไม่ออกไปกันหรอก ก็คงจะทนหิวกันแหละ แล้ววันนั้นจะทำเสร็จหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เพราะว่าแถวยาวมาก เราหันมองไปข้างหลัง แถวก็ยังยาวอยู่ ขนาดว่าเราอยู่ที่หน้าประตูสถานทูตแล้ว มองไปด้านหลัง แถวยังยาวไปถึงห้องน้ำอยู่ ก็คิดว่าไม่น่าจะทำเสร็จในวันนั้น เพราะว่าทางสถานทูตเขาก็ต้องมีการควบคุมเรื่องอุณหภูมิในร่างกายของเรา ก็คือต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และต้องมีการให้เราฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือ เตรียมไอ้นั้น ไม่ให้คนที่เข้าไปในสถานทูตเยอะเกิน ที่เราเข้าไปน่าจะมีประมาณ 10 คนอยู่ข้างใน ส่วนมากจะอยู่ข้างนอก แล้วทำธุรกรรมก็ค่อนข้างจะได้ช้าหน่อย ก็เลยอยากจะให้ ศึกษาข้อมูลเตรียมตัวดีๆ วันที่เราไปนั่นก็มีคนที่มาผิดวัน คือมาตั้งแต่วันพฤหัส เสร็จแล้วไปที่สถานทูตเขาบอกว่าเขานัดให้มาใหม่วันศุกร์ ก็เลยต้องมานอนรออีก1วัน เพื่อที่จะมาทำพาสปอร์ต เพื่อที่จะมาไม่ได้มาทำพาสปอร์ต อันนั้นเขามาถ่ายบัตรประชาชน เขาก็ต้องมาเช่าโรงแรมนอนอยู่ที่กรุงโซล แล้วก็ มาทำอีกทีวันศุกร์พร้อมเราแล้วก็กลับไป แล้วพอทำเสร็จแล้ว <laughs> เราพักเที่ยงก็ว่าจะไปหาอะไรกินเนาะ วันนั้น ก็พอดีมี ร้านอาหารไทยที่อยู่ในเขตนั้น เขามาแจกใบปลิวให้เรา เขาก็มาแจกใบปลิว พวกเราก็เลยไปลอง ว่า อยากกิน เห็นเป็นอาหารไทย แล้วเป็นอยากกินส้มตำด้วย เพราะว่ามีพี่ที่ไปด้วยเขาเอาข้าวเหนียวกับหมูปิ้งพกติดตัวไป ก็เลยว่าจะไปสั่งส้มตำมากินกับข้าวเหนียวหมูปิ้ง วันนั้นเราไปกินกัน ตั้งแต่เที่ยง เข้าไปตอนเที่ยง ใช้เวลาผ่านไป2ชั่วโมง เราสั่งตำไทย 2ชั่วโมง จากเที่ยงบ่าย2เราได้ตำไทย เป็นเวลา2ชั่วโมง เพราะฉะนั้น ใคร ที่จะไปก็เตรียมตัวกันดีๆเนาะ 2ชั่วโมง เราสั่งตำไทยกับ ไก่ทอด ก็เลยได้ยกเลิกไก่ทอดไปอันนึง เพราะถ้ารอต่อสงสัยจะบ่าย3เพราะว่าเขาก็ยังถามกันอยู่เลยว่าไก่ทอดใส่กี่ชิ้น ไก่ทอดใส่กี่ชิ้น ไก่ทอดเอากี่ชิ้น ใส่ไก่ทอดใส่กี่ชิ้น ต่อ1เซต ก็เลยว่า อ้าว เขายังไม่ได้ทอด ถ้างั้นขอยกเลิกก่อนละกัน เขาก็โอเค ยกเลิกได้ ยกเลิกได้ก็เลยยกเลิก งั้นฝากไว้เป็น อุทาหรณ์เป็นประสบการณ์ ว่า เรา จะไปที่สถานทูตในช่วงของโควิด ช่วงนี้ให้เราเตรียมตัวดีๆ แล้วก็สำหรับคนที่มีรถ ตรงหน้าสถานทูต เขาเป็นจุดห้ามจอดเนาะ วันที่เราไปเรายืนรอเข้าคิวรอกันอยู่ ก็มีตำรวจเขามาถ่ายรูปอยู่ เพราะว่ามีคนจอดรถตรงหน้าสถานทูตเยอะเลย ถามน้องผู้หญิงคนที่เป็นเกาหลี เป็นแฟนของคนเกาหลีเขาก็บอกว่า ตรงจุดนั้นเป็นจุดห้ามจอด แต่ว่าก็คือมีคนไปจอด ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้หรือว่ายังไง ตำรวจเขาก็มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ก็เห็นเขาก็มองมองมองคนไทยอยู่นะ เพราะว่าคนไทยเข้าแถวยาว ยืดมายาวมากเลย เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ห้ามมีการชุมนุมเกิน 10 คน แต่ วันนี้วันที่เราไปนี่ น่าจะ100 100กว่าคนที่เข้าแถวรอ ไม่น่าจะอยู่ด้วย100คน วันที่เราไปทำพาสปอร์ตก็วันที่ 24 เมษายน 2563 หรือคริสต์ศักราช 2020 วันนี้ก็คือล่าสุดคือเมื่อวานนี้ที่เราไป วันนี้เราก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูให้ฟัง เผื่อที่จะได้เป็นการตัดสินใจ แล้วก็ไม่ใช่ตัดสินใจดิ ถ้าใครยังไม่หมดก็หลีกเลี่ยงไปก่อน แต่ถ้าใครหมดแล้วก็ศึกษาข้อมูลดีๆ ว่าเขาเปิดวันไหน เขาปิดวันไหน แล้วก็ไปก็เตรียมตัวเตรียมอาหารไปไว้สำหรับกินด้วย โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะ ฝากกดติดตามด้านล่างให้กับ jasmine tim ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ